ทำอะไรครับคุณครับ
เลขาCamค่ะ
คุณทำอะไรครับ
เลขาแคม
เลขาCamนี่อีกแล้วเหรอครับ
เลขาCamค่ะ
คุณมากี่โมงถึงมาเลขาCamนะครับ
เลขาCamแบบที่ยังไม่มีพี่ว่านเหมือนเดิมค่ะอุ๊ย คนนั้นเขาจะโผล่มาได้หรือเปล่าคะ
ตามสคริปต์ครับแล้วครับส่งต่อคนนี้เลยครับ
จึง
ครับผม
เลขาCam ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
อยู่ดีๆก็สัมภาษณ์เห็นปะ
เออ
ดูไม่เป็นตัวของตัวเองเลย
ครับผม
พูดถึง MV ของกับน้องแซนดี้หน่อยค่ะทำงานมาครึ่งวันเป็นไงบ้าง
ครับผม รีบครับ
เกิดอะไรขึ้นคะเมื่อเช้า
แค่มีเหตุสุดวิสัยหน่อยแล้วฝนจะตกเมื่อกี้แบบเมฆดำมาก
ค่ะ
ข้อหนึ่งที่วันนี้เซอร์ไพรส์มากคือแซนดี้โตขึ้นมาก
คือ อ๋อไม่ได้เจอเลย
ประมาณปีปะ ผมไม่มาเจอประมาณปี
ไม่ถึงปีน้องมกราเอง
มกราเหรอคือตอนเนี้ยคือสิ่งที่รู้สึกคืออยากเอาแซนดี้ร่างเนี้ยกลับไปถ่ายสดด้วยความรักใหม่
ทำไมวะ
<laughs> น้องมีความสดใสมากขึ้น
ใช่ค่ะ
มีความเข้าใจอะไรหลายอย่างแล้วก็แบบว่ากล้าแสดงออกมากขึ้น
ภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจครับภูมิใจ
ใช่ไหมคะวันนี้ฝากด้วยนะ
วันนี้ฝากเพลงนี้ด้วย Sugar High
ใช่นี่คือมีแผนขี้เกียจทำเหมือนกันแต่ว่าคือต้องทำเพราะว่ามันต้อง
ครับนะทำถ่ายไปครับ
แล้วก็อยู่แค่นี้ครับ
เลขาCamค่ะ
เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับที่จะต้องเปลี่ยนแว่น
อะไรอีกอ่ะ
นี่เลย สุดเหวี่ยง เป็นไง
เขาไม่ได้ต้องการว่าเขาอยากได้แค่เสื้อหรือเปล่า
ของดีของดีหมดเลย
คุณสนใจแว่น
ตรงๆทีนึงครับ
โทษนะคะคุณ วันนี้ก็มากองแซนดี้ค่ะ
กรุณาสวมแว่น3มิตินะครับเลขาCamเทปนี้เราทำเป็น 3D นะครับ
คือมันเห็นฟิล์มเป็นอะไรเห็นฟิล์มเป็นแบบสีอะไรคะ
ฮะ
เห็นฟิล์มเป็นสีอะไร
ตอนนี้อ่ะเห็นผิวฟิล์มเป็นเหมือนแบบไอตัวอวตารสีฟ้า
ไหนขอดูหน่อย
ต้องใส่พร้อมกับเสื้อ
ก็ปกตินะ
ฟิล์มเสื้อพี่เผาบอดี้สแลมนะ
เอาละค่ะงานต่อไปนะคะก็คือการ present กระเป๋านะ
เมื่อกี้มันถ่ายง่ายมากมีอ่ะเมื่อกี้เคถ่ายอยู่ คือมี3ผลิตภัณฑ์ด้วยกันก็คือเครื่องดื่มแฟนต้านะครับเสื้อซีรีส์บีแล้วก็กระเป๋าทูมี่นะครับซึ่งของผมอะซีรีส์บีนี่คือปุ๊บปุ๊บปุ๊บ5ลูกเสร็จเป็นแบบเป็นใช่เลย นี่ก็คือยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ปุ๊บเดี๋ยวพี่เดินเดินเดินเคถ่ายเสร็จแล้ว นี่ฟิล์มเปิดเลยครับแคมไปยังเปิดเทปให้แซนดี้ run ไปยังเลยทำไมอย่างนั้นนะเพราะฟิล์มเพิ่งมานะ
ฟิล์มเพิ่งมาฟิล์มมานานแล้วฟิล์มมาถึง 10:50 เพราะฟิล์มไปหลงไปพระประแดงอ่ะ50 นาที
แต่ว่าไฟล์เขียนดีมากนะเคเขียนดีมากในกลุ่มบอกว่าแต่ทุกคนมาถูกนะครับวันนี้
<laughs> ใช่จริงๆอ่ะฮะ
เมื่อวาน หลับไม่รู้เรื่องเลยแบบเหนื่อยมากเลยกะดู Netflix สักตอนหนึ่ง Squid Game ตอนที่2กะว่าดูตอนนึง ไม่รอด
เหมือนกัน
หลับ
ใช่ดู
ร่วงเลย
ฟิล์มดูโฮมทาวไปได้5 นาทีอ่ะ
เหมือนจะไม่เหนื่อยนะไม่รู้ว่าน้องมิวเนี่ยเขาแบบยังสาวยังแซ่มั้งเขาก็เลยแบบฟิตนะวันนี้ก็จะเป็นวันที่เหนื่อยมากๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่ผมเหนื่อยเป็นแซนดี้เหนื่อยเป็นวันถ่าย MV ตัวที่ 2ครับ
ใช่
sugarhigh น้องอยู่อีกห้องหนึ่งเพราะว่าวันนี้เราปิดสตูเลยนะของเพื่อนผมเองคุณจ้าคิรินสตูดิโอนะครับซึ่งก็ให้ความสะดวกสบายเยอะมากนะครับ เดี๋ยววันนี้มุมเนี่ยจะเยอะหน่อยเพราะว่าเขามีทั้งหมดประมาณ7ห้องด้วยกัน
ใช่
เดี๋ยวค่อยๆพาดูแล้วกันว่าห้องไหนที่เขายังไม่ได้เปิดใช้งานอะไรเงี้ยก็ค่อยๆไล่ไป
เมื่อกี้แซนดี้งอนฟิล์ม
งอนทำไม
ค่ะว่าบอกว่าพี่ฟิล์มอย่าดุหนูสิซึ่งยังคิดไม่ออกอยู่ว่าดุอะไรตอนไหน
เอาแล้ว เอาแล้ว
มีแค่ดุว่าแบบระวังโป๊แค่นั้น
พี่ก็ไม่ค่อยรู้ว่าระบบการเรียกว่าอะไรชุดผู้หญิงอะที่มันจะโป๊อะมัน
มัน
เงื่อนไขว่ามันตรงเส้นไหนมันถึงจะโป๊เส้นเข่าเส้นเหนือเข่าอะไรมัน
เหนือเข่าคือโป๊ละ
เหมือนถ้าน้ำท่วมจะรู้ว่าตรงนี้ควรระวังเนี่ยแต่โป๊เนี่ยมันไม่มีเส้นบอกว่านี่โป๊เกือบมันไม่มี
เหนือเข่าคือโป๊
เนี่ยเข่าคือโป๊นี่พี่โป๊อยู่
ที่โป๊อยู่ใช่
ไอ้เหี้ยเอ้ยนี่โป๊เนี่ยเฮ้ยนี่หาแล้ว
ซึ่งทุกครั้งอ่ะ พี่ว่านเขาจะแบบวาบหวามกว่านี้อีกเขาใช่
เนี่ย แต่ปกติพี่ใส่อย่างนี้เลยตอนใส่มาขาอย่างนี้
ใช่พี่ว่านจะวาบหวามกว่านี้นี่เห็นปะเขาพยายามพับเพื่อถามก็คือไม่เข้าใจว่าเขามีขาสั้นให้จะพับขาทำไมเขาบอกว่าแบบ
อ๋อเพิ่งรู้ที่แต่งใส่ซื้อกางเกงนี้มาเพิ่งรู้ว่าแม่งใส่โป๊งงเนี่ย
มันยาว
สวัสดีค่ะเลขาแคม
เขาบอกว่าเขาหลับลึกค่ะเขาเลยมาช้าหน่อยนึง
เหนื่อยง่วง
อ๋อเมื่อวานพ่อไปทำงาน
ต้องไปเต้นมาแต่
ไม่เต้นเหรอ เต้นยังไงเต้นให้ดูสิ
อันนี้คือแบบอันนี้ไหม
ไหนลองเต้นเพลงน้องสิ
ไหนลองเต้นสิ
อันนี้ยาก
ไหน
สาม
โอ้พี่ว่าเป็นคน
สอนหน่อยสอนหน่อย
ไปเต้นมา3 วัน 3 เพลงเลย
จริงเหรอคะ
จริง
อ๋อ
จริง
ไหนใช้น้ำ
ใช่น้ำ
อันนั้นผ่านไปแล้วอันนั้นคืออาจารย์ไปเลยไม่เอาแล้ว
อ่ะเป็นคนติดหวานแล้ว
ครูตูนว่าไงบ้างเมื่อกี้ครูตูน
ครูตุลโอ้โอ้โอ้
โอ้คุณแบบ
ช่วยบิวสุดเลยเออ
โอเคพร้อมนะครับ
อุ๊ย
โทษครับโทษครับ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ค่ะคุณตุล ผู้กำกับเขารีบอะค่ะเพราะตอนนี้คือ ชุดที่สามโอ้โห
แต่ ฟิล์มคิดว่าเพลงที่2แซนดี้นี่จะ work ไหม
work อยู่แล้วค่ะ
ต้องเหนื่อยมากๆแน่เลยเพราะว่าเต้นแล้วก็ร้องแล้วก็พอชุดต่างๆมันไม่ได้เป็นแบบเหมือนตอนสวัสดีความรักนี่จะเป็นแบบเด็กๆเลยแล้วแต่งใสๆง่ายๆ
พี่คิดว่าหน้าน้องเมื่อกี้เป็นไงคะ
เหนื่อยโอ้โหตั้งแต่ออกจากบ้านตี 5
ตีสี่
นี่ 2 โมงแล้ว
ตีสี่แล้วก็รอนั่งรอนี้อีก
ตี 4ใช่ไหม
อืม
โอ้ยอดเลยตัวจริงมันก็ต้องเหนื่อยหน่อยช่วงแรก่
ใช ใช่
เอางี้นะทุกครั้งที่ทำงานกองแบบกองใหญ่กับแซนดี้อย่างเงี้ยระหว่างทางมาพี่จะเปิดดูเพลง On the Voice ตลอดนะ
ทำไมเหรอ
เหมือนดูจุดลากเส้นอ่ะ
อ๋อว่าเอ้ยพามาตรงนี้แล้วนะ
วันไปสวัสดีความรักปั๊บแล้วก็ปั๊บ
ผู้กำกับเราถึงขั้นบอกว่าน้องโตขึ้นเยอะมาก
โตมากก็คือปีหน้าเพลง3ก็คือสูงเท่าเพลงเนี่ยเท่าเชิงชายอะไรเงี้ย
ใช่ ไม่ใช่โตแบบนั้นหมายถึงว่าโตเป็นสาว
ใช่
จากเด็กที่ตัวแบบตัวป้อมๆอย่างเงี้ย
ตัวเฮ้ย ถ้าน้องได้ยินเขาโกรธฟิล์มนะนี่เขาโกรธฟิล์มอยู่นะเพราะว่าฟิล์มไปดุเขา จากที่ทุกคนได้เห็นนะครับทุกมิวสิกวิดีโอ ในเพลงของแซนดี้นะครับจะต้องมี ที่นอน
ที่นอนเหรอ
ใช่ต้องมีฉากซีนที่เป็นห้องนอน
อ๋อเตียงนอน
เตียงนอนที่นอน
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความลับก็คือว่าแซนดี้เนี่ยไม่ได้เป็นคนติดหวานซะทีเดียวแต่เป็นคนติดง่วงนะครับ ก็เป็นคนชอบนอนกลางวัน
อ๋อ
จริงหรือไม่ ไปหาคำตอบกันจากช่วงนี้ครับพี่ฟิล์มไป
ช่วงอะไรคะ
ฮะ
ช่วงอะไร
ช่วงแซนดี้ขี้เศร้า
ขอต้อนรับสู่ช่วงแซนดี้
ห่างฉัน
ขี้เศร้า
เห็นไหมเห็นไหมถ้าเป็นพี่โดนคำถามมาคำถามจากทางสาธารณรัฐเช็ก
คะ อุ้ยชุดน่ารักจังเลย
บอกว่าจริงๆแล้วแซนดี้ไม่ได้เป็นคนติดหวานแต่เป็นคนติดง่วง
ติดนัว
จริงหรือไม่ครับ
อ๋อเขาหลับแล้ว
เป็นไงนะนี่
เด็กกันโตเร็ว
วัยคือ ใช่กลางค่ำกลางคืนไม่นอน
ทำอะไรคะ
นอนกลางวัน
คุย Discord กับพี่วัน
คุย Discord เจอพี่ฟิล์มไหม
เจอ
ถ้าเจอพี่ฟิล์มไม่เจอพี่ว่าหรอก
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่ฟิล์มเขาอยู่ทั้งวันทั้งคืน
เนี่ยหนูอยู่กับพี่ทิวเนี่ย
หนักแล้วหนักแล้ว
แซนดี้ทำงานมากี่ชั่วโมงแล้วคะวันนี้
จะร้องไห้สรุป
สอง
ร้องไห้
ไปแล้ว
24แล้วค่ะ
24 ชั่วโมง
อายุ หนูอายุ24แล้วค่ะ
โกรธแล้วตอนนี้โกรธแล้วไปไปไปแล้ววันนี้พี่ว่านก็จะรีวิว
โตแล้ว ดีมทีมเลยเหรอ ว้าว เลยงั้นแนะนำนี่ฝากแนะนำฟิล์มทีมหน่อยมีคนเดียว ฟิล์มทีม
ยังไง
อ่ะคุณอยู่ดีมทีมไง
ฟิล์มพี
นี่ฟิล์มทีมมีใครมีฟิล์มคนเดียว
อยู่ไหม
อืม
แล้วก็จะมีแค่ว่านทีมที่จะอยู่คนเดียว
เฮ้ยนี่เดี๋ยวไปดูข้างบนว่านทีมนี่คือชายฉกรรจ์ล้วนเลย
ไปถามก่อน เขาอาจจะไม่อยากอยู่ก็ได้เนอะแซนดี้เนาะเขาอาจจะไม่ได้อยากอยู่กับว่านทีมก็ได้
นำโดยว่านปลายอาร์มเคฟิล์มก็เรียบร้อยแล้วดับ
พี่จะไม่อยู่กับคน4คนนี้แน่ๆและที่สำคัญดิฉันจะให้เวลาพวกคุณอีกแค่5นาทีเท่านั้นนะคะ
จริงจริงจริง
10ก็ได้ ให้7แล้วเพราะเมื่อกี้กระดีกระดาเกิน <laughs> ล่าเริงเกิน โอเคโอเค โอเคปิดรายการเลย
เฮ้ยเดี๋ยวรอน้องปิดเองดีกว่าว่าจบแล้วค่ะยังไงเหนื่อยไหมฝากเพลงหน่อย
นี่
ไปวันของแซนดี้ไงวันนี้
พี่คิดสคริปต์ให้หรอโอ้
ใช่วันของน้อง
โห
เก่งแล้วเดี๋ยวนี้เก่งแล้ว
ใช่ไหมปล่อยเราปล่อยได้ละ
ปล่อยเลยคงยังไม่ได้ถ้าปล่อยเลยเนี่ยอีกวันหนึ่งจะน่าจะ งอนพวกเรา พี่ฟิล์มค่ะพี่ว่าค่ะทำไมไม่มาดูหนูทำงานคะ
มาช้านิดหน่อยเองโดนแล้วค่ะ
ฟิล์มโดนเคโดนพวกนู่นมากกว่าโดนแก๊งสี่จตุรเทพนั่นมากกว่า
ทำไง พวกคนเขาไม่ พวกไม่รู้ว่าฟิล์มทำหน้าที่อะไรแบบว่าพยายามที่จะหาเรื่องให้ฟิล์มผิดไง
ก็ว่าไป
ถูกไหม เพราะวันนี้ฟิล์มมาคือมาเดินเล่นจ่ายเงินเสร็จกลับ ไม่สนใจพี่นั่นแหละพี่ทำให้ทุกคนเนี่ยเขาเป็นแบบนี้รู้ไหมถ้าพี่อ่ะทำให้แบบทุกคนแบบศรัทธาฟิล์มมันก็คือจบพี่เป็นตัวอย่างที่ทำให้ทุกคนอ่ะเขาไม่ศรัทธาฟิล์มไงเข้าใจเปล่า
เดี๋ยวรอซีนสุดท้ายนะครับแล้วก็เดี๋ยวปิดรายการคมๆด้วย
พี่ทำให้น้องๆมันไม่ศรัทธาฟิล์มอ่ะเพราะว่าพี่อ่ะไม่ได้ทำให้ฟิล์ม
นี่นะครับ ขอบคุณครับ
<laughs> สุดท้ายแล้วค่ะ
เราจะจบ เลขาCamนี้ด้วยให้น้องแซนดี้ปิดเองนะเดี๋ยวเขาจะไปถ่ายห้องสุดท้ายแล้วก็นี่คือลุคสุดท้ายของวันนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่า
ค่ะ
ศีรษะคนเราเนี่ยสามารถบรรจุกิฟต์
อย่าบูลลี่
ได้
มันน่ารักไหมล่ะ
ก็น่ารักไงวันนี้พี่บอกไงว่าน่ารักทุกชุดเลย
เออ ว้าวด้วยว้าวเมื่อกี้เราคุยกันไว้
ว้าว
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 No, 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 no.
<laughs> โอ้ไม่ได้ไม่ให้กำลังใจเลย
น่ารักจริงๆ
ว้า ว
No, no, it needs to be like wow.
แล้วหน้าเปลี่ยนหมดเลยนะทีมเทอมกัน
<laughs> ไม่ได้เหรอ
นะ
ไม่เอาเหรอ
คือทำออกมานะสวยทุกลุคเลยแต่ว่าทำน้องตองอะ
ใช่ไหม <laughs> โอ้โกรธแล้วงอนแล้วงอนแล้ว
งอนแล้วอ่ะขี้งอนด้วยวันนี้พอเหนื่อยแล้วขี้งอนแล้วด้วย
งอนแล้วงอนแล้ววันนี้กินงอนเนอะ อ่ะปิดรายการให้หน่อยค่ะแบบ
ฝากติดตามซิงเกิล 2ของแซนดี้ด้วยนะคะ
โอ้เสียง
แซนดี้ทำงานมา14 ชั่วโมงแล้วค่ะ
ใช่ค่ะแซนดี้ทำงานมา 14 ชั่วโมงแล้วค่ะ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ 15
แล้วก็อยากจะให้กลับไปดูเลขาCamเทปที่เจอที่แซนดี้ แรกๆนะครับ
เบื้องหลังอ่ะ
ว่าเวลาผ่านไปเพียงแป๊บเดียวนะครับ โตขึ้น
ไม่ใช่รายปีด้วยนะเป็นรายเดือนนะ
แล้วก็เก่งขึ้นสวยขึ้น ขนาดไหนนะครับ
เขินนวล
ผมนี่แหละจะบอกว่า
นี่คือเขินเหรอ
ยินดีจริงๆนะครับ
จบค่ะเลขา Cam
เป็นแบบเปลี่ยนไปในทางที่ดีมาก
โอ้ยเดี๋ยวจะซึ้งไปกว่านี้
ปลื้มปลื้ม
ๆนะครับ
เหมือนเราคลอดลูกออกมาเนาะเราก็แบบลูกเราโตอะเนาะ
อย่างเดียวเลยก็คือขี้เศร้า
จริงหรือไม่ไม่แก้ตัวเลยเหรอเรื่องขี้เซาเขาไปรู้ได้ยังไงว่าเราขี้เซา เรื่องจริงเหรอ
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริงก็มีสองอย่างมีขี้
เวลาหนูมองก้มต่ำแปลว่าหนูโกหกอยู่ ไม่จริงค่ะอย่างเงี้ย
หนูขยันตลอด
<laughs>
มีแค่ขี้เศร้ากับเป่าผมนานสองอย่าง
บ๊ายบายค่ะ
ไปห้องนั้นนะ